นี่คือภาพประวัติศาสตร์ ภาพแห่งความทรงจำของคนหลายๆเชื้อชาติ หลายๆประเทศมารวมกัน แล้วใส่ชุดไทยถ่ายรูปที่บริเวณลานด้านหน้าองค์พระปรางวัดอรุณครับ ภาพอันประทับใจแบบนี้เราไม่รู้หรอกว่าเกิดขึ้นที่ประเทศไหนบ้าง แต่ที่ประเทศไทยเกิดขึ้นแล้วครับที่วัดอรุณครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณเหมือนเช่นเคยครับ ตามคำเรียกร้องของพี่ๆหลายคนครับ อยากให้มาถ่ายวัดอรุณในบรรยากาศช่วงเย็นๆของเทศกาลตรุษจีน วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ครับ แล้วก็เอาภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่สวมใส่ชุดไทยครับ มาฝากท่านผู้ชมครับ 17:45 นาทีครับ ท้องฟ้าสวยมากๆครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวก็เนืองแน่นครับ ไม่ไปไหนนะครับ 18 นาฬิกาประตูบานนี้ก็จะปิดลงนะครับ แต่บรรดานักท่องเที่ยวยังเนืองแน่นอยู่เลยครับ เต็มพื้นที่ไปหมดครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆได้ชมนะครับ กับบรรยากาศของวัดอรุณวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปสำรวจ ไปดูความสวยงามของชุดไทยที่พี่ๆอยากดูกันนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาวต่างชาติเรียกว่าเยอะจริงๆครับวันนี้เนืองแน่นกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่ดูว่าคนเยอะไหม พี่ๆที่ดูแลภายในวัดอรุณบอกว่าวันนี้คึกคักมากๆ เพราะว่าเป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับ ช่วงบ่ายๆมีฝนตกนะครับ ทำให้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงเย็นแล้ว แต่ก็ยังร้อนอยู่ครับ นักท่องเที่ยวหลายคนถึงกับปาดเหงื่อเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่สวมชุดไทยนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวครับ พระปรางวัดอรุณก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่ท่านหนึ่งได้บอกไปว่าเขาได้ไปเที่ยวมาหลายประเทศมากๆครับ ดูความมหัศจรรย์ของสิ่งก่อสร้างเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเมืองจีนที่บ้านเกิดของเขา หรือแม้กระทั่งพีระมิดแห่งกีซ่าและพระปรางวัดอรุณของประเทศไทยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาดูมาเขาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ก่อสร้างขึ้นมาสะท้อนตัวตนของคนในประเทศนั้นๆครับ ประเทศไทยเองก็เหมือนกันครับ จัดว่าเป็นศิลปะเป็นงานก่อสร้างที่มีความงดงาม มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เมื่อได้สัมผัสแล้วรู้สึกประทับใจ นั่นคือมุมมองของคนต่างชาติที่เขามองมายังประเทศไทยครับ มองงานศิลปะของไทยครับ ผมจะพาพี่ๆออกไปเดินสำรวจด้านนอกนะครับ ไปชมบรรยากาศความสวยงามด้านนอกครับ ด้านนอกนี่คึกคักเป็นอย่างมากเลยครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมา เรียกว่ายิ่งค่ำคนก็ยิ่งเยอะครับ องค์พระปรางก็จะเปิดไฟเป็นสีทองสีเหลืองนะครับ ทำให้เกิดความสวยงามครับ นักท่องเที่ยวก็จะหยุดบริเวณนี้ครับ เพื่อที่ถ่ายรูป บางคนนี่จับจ้องมองความงดงามขององค์พระปรางไม่ละสายตาเลยทีเดียวครับ นี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวมาแล้วอยากจะได้สัมผัสครับ มุมนี้เป็นมุมโปรดของใครหลายๆคนนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาช่วงประมาณสัก 18 นาฬิกา มุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่หลายๆคนมาถ่ายรูปครับ สวยงามมากๆ เพราะว่าฉากหลังเป็นพระอาทิตย์ตกดินครับ เป็นท้องฟ้าสีเหลืองทองนะครับ แล้วก็มีแบ็กกราวด์เป็น องค์พระปรางสวยงามมากๆครับ เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยว ยังทยอยมาอยู่นะครับ มาจากท่าเรือท่าเตียนนะครับ ที่ข้ามฝั่งมาที่ท่าเรือวัดอรุณ แล้วก็ คงจะมาเที่ยวบริเวณ องค์พระปรางนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ ผู้คนเต็มไปหมดครับ น้องๆตัวน้อยๆก็สวมชุดไทยน่ารักมากๆครับ มากับคุณแม่มากับครอบครัวครับ บริเวณด้านลานด้านนี้นะครับ โห เรียกว่าคึกคักสุดๆครับ หลายๆคนเห็นองค์พระปรางตอนนี้เริ่มเปิดไฟ สีเหลืองสีทองนะครับ ก็จะสวยมากๆครับช่วงเวลาเย็นๆ พี่ๆท่านใดยังไม่เคยมาสัมผัสนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศมีโอกาสอยากให้มาชมบรรยากาศที่มหัศจรรย์ การเดินทางก็สะดวกครับ มาทางเรือก็ได้ รถไฟฟ้าใต้ดินก็มีครับ รถสาธารณะเยอะแยะมากมายเลยครับ เราสามารถเดินทางมาได้ทุกๆทางเลยครับ ราคาค่าเช่าชุดไทยก็ค่อนข้างประหยัดครับ 200-300 บาทนะครับ แต่งหน้า ทำผมให้เรียบร้อยครับ มีอยู่บริเวณด้านหลัง ขององค์พระปรางนะครับ ถนนอิสรภาพ ถนนอรุณอมรินทร์ครับ ตรงนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคงจะเป็น น้องๆนักเรียน แลกเปลี่ยนภาษาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เห็นหลากหลายมากๆครับ เป็นความสวยงามนะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับ คนหลายๆประเทศนะครับ มารวมตัวกันเพื่อสวมใส่ชุดไทย ประเทศอื่นมีให้เห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ที่นี่เมืองไทยครับ เราจะเห็นความ รักความสามัคคี และก็ ความสวยงามแบบนี้ครับ ประเทศไทยมีให้เห็นครับ โดยเฉพาะที่วัดอรุณครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาสวมใส่ชุดไทยถ่ายรูปกันอย่างเนืองแน่น และก็มีทุกๆวันเลยครับ เป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจครับ เป็นภาพที่มีความสวยงามและก็น่าประทับใจเป็นอย่างมากครับ เราจะเห็นภาพแบบนี้ได้ที่วัดอรุณนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาให้ความสนใจกับชุดไทยครับ บริเวณนี้ก็เป็นด้านหน้าพญายักษ์วัดแจ้งนะครับ สวยงามมากๆครับ น้องๆสวมชุดไทยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆ FC ที่น่ารักครับ ที่ติดตามรับชมทุกๆคลิปนะครับ ที่ชมให้กำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ